ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอแบบตะกอราชวัตรหมักนิ่มๆแล้วค่ะ โทนสีชมพูกลีบบัวหรือว่าชมพูกะปิดีคะ ลายมัดหมี่สวยมากค่ะ นี่ค่ะตะกอราชวัตรนะคะ ผ้ามีความนุ่มพลิ้วมากนะคะ สวมใส่ได้สบาย สามารถจับนุ่งได้เลยนะคะ ลดราคาพิเศษวันนี้อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และผืนนี้นะคะเป็นตะกอฟันปลาค่ะ ให้สัมผัสที่นุ่มละมุนมากนะคะ ตะกอฟันปลาเนี่ยเวลาทอเนี่ยจะเนียนและนุ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเครือหลากสีนะคะ ผืนนี้สามารถสวมใส่กับเสื้อผ้าได้หลากหลายสีนะคะ นี่ค่ะ นุ่มมากๆนะคะ ผืนนี้นะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันค่ะ พี่ๆไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าสวยและถูกมาก เพราะว่ารุ่นนี้เดิมทีเราขายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ลดราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆไม่ควรพลาดเลย ถูกและสวยมากนะคะ โอกาสทองของคนที่ชอบนุ่งผ้าไทยเลยค่ะช่วงนี้